ไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เธอ แต่เธอไม่กล้าพูดจาสัก คุณพาแม่นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องกอด พี่จรเหมือนคนจรจะพลาดมา หนักเบาเขาช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย ยินดีต้อนรับนะครับคุณแม่แม่นะครับน้องน้องนันเออมือนี้มาให้กำลังแรงใจตอนนี้สีเดียวทางนี้สีส้ม
ได้ ได้ยินข่าวว่ามากันหลายรถตู้กันเลยทีเดียว
หลายรถตู้นะคะ
เออ
วันนี้ขออนุญาตนะครับในการใช้เสียงและขออนุญาตไปยังอาคารสถานที่บ้านเรือนรอบๆข้าง
ใช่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 
นะครับวันนี้ขอพวกเราสักครึ่งคืนขอที่ทำมาหากินให้พวกเรานะครับขอให้อยู่น้ำกันไปจากน้อยหนึ่งบกวนโดนพี่น้องครับ
ค่ะ วันนี้รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากนะคะ
จะเป็นยังไงบ้าง
ลมนิดนึงค่ะ
เออไม่
ลมวอยๆพัดบ่อยแวะๆค่ะ นี่ห่าทำไมพูดลามกเอามันก็พัดจริงๆไง
เอา เจ
โอ้ยมีฮอดเห็นเสียคือ ไม่แม่น
ฮะ
มันไม่แม่น
โอ้
อะไรเหรอ หนังเสียดาว
น่าเชื่ออ่ะให้น้องโซเฟียมา
ขอแล้วบ่แต่งจ้า
เอา
คือสิได้แต่งแต่ไม่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจากพระท่านเห็นสุโอตี
เพลงจ้าเพลง
เออ
โอ้เพ่งบ่
ฝรั่งหน่อย
เพ่งจ้าเพ่ง
จ้ะ
โอ้เป็นผู้ใดละมาบ่
ไหนอ่ะ
โอ้
นี่ โอ
ก็ไปจังผมเมื่อรับบอดโจ
้ สตี้พี่แม่แม่นางเต็มอยู่พี่
เอาสิ โอ้ย
ชนิด
โอ้ย
เฉพาะของน้องนันเนี่ยครึ่งสนามไปแล้วตอนนี้
แมน
เออ
สวัสดีครับแม่แม่นะครับ น่ารักมากนะครับ เดี๋ยววันนี้พูดถึงระบบเสียงนิดนึง
อ่ะ
นะครับทางทางผู้จัดเพิ่นว่าเดี๋ยวเราระบบเสียงนะครับเข้าเล่นกันมวนประมาณได้ประมาณ
เอาประมาณเอาประมาณนี้
ปริมณฑล
เราจะไม่ไปเราจะไม่พยายามไปไปรบกวนผู้อื่น
แม่นครับเพราะว่า ครับเดี๋ยวชุมชนร้องเรียนแล้วตอนนี้ก็ยังมีร้องเรียนอยู่แต่ว่าเขาเรียนในห้องกสิเรียนมันมวนขึ้น
เนาะ ใช่ จ้า เอาเป็นว่าขอขอขอพ่อพ่อแม่แม่เด้อญาติพี่น้องทุกท่านที่อยู่ใกล้ๆนะ
พี่น้องจะเข้าตีระบบเสียง นะครับเราเปิดให้ได้แสดงในครับคืนนี้
เอาแค่ว่าวันนี้น้องนันมาถึงแล้วเอาแค่ว่าวันนี้พี่แมนมาถึงแล้วน้องอุ๋งอิงมาถึงแล้วและทุกคนมาถึงแล้วนะครับพร้อมที่จะส่งมอบความสุขครึ่งคืนเท่านั้นขอแค่นั้นเนาะนะครับ
ใช่ ครับ จ้า จ้า ใน เอฟ ซี น้องนันคนคนอีสานนี่ว่าครับคนอีสานครับ
โอ้โหสุดยอด
น่ารักมากนะฮะ
อันนี้แม่แม่จะไม่เผื่อให้ทีมงานอื่นบ้างแล้วไง
ตอนนี้แม่แม่น้องนันยึดหน้าเวทีสาวน้อยเรียบร้อยเลยนะฮะ
เอายังให้ยังให้น้องนันคุยกับแม่แม่ก่อนอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมไม่พู เห็นแม่เห็นเห็นแม่มาเยอะ
พูดพูดน้อยต่อยหนัก
อ่า
เดี๋ยวปิดปิด พี เอ ก็ได้เปิดเฉพาะมอนิเตอร์ก็ได้ mix เสียง
เออเราเล่น
ให้อีหลาเป็นเอฟ
มันเสร็จแล้ว
ซีพี่นันน้ำเนียจ้ะ
mix เสียงอ่าอุ๋งอิงก็ก็จะเป็น
นะ
เอฟ ซี พี่นัน
แมน
เออ
วันนี้พ่อใครเป็น เอฟ ซี พี่นันเหมือนกันนะจ๊ะ
ตายแล้วเพราะเคยพ่อฝันว่าพี่โจจะเป็นแบบนี้
ไปสิเข้าไปกันเลย
อยู่น้ำกันมายี่สิบสามสิบปีบ่คิดว่าน้องไส้คอยสิเป็นจังสี่
อันนี้เป็นยังเลยเนี่ย เอาเดี๋ยวเปิดเฉพาะเป็นเปิดเฉพาะมอนิเตอร์ก็ได้ mix เสียงน้องนันนะครับเพราะว่าก่อนแสดงจริงมันก็ต้องทำการ
อ่า
test เสียง test ดนตรี
ใช่ อ่า
นะครับจังหวะความเร็วอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ซ้อมกันเรามาเจอกันบนเวทีเลย
อันนี้ม่นม่นมาเจอกัน
อ่า
เออบ้านผู้คอยเอิญมนมนพ่อพอกันเข้าใจไหมว่าม่นคืออะไร <laughs> นี่ภาษาอีสานวันละคำ
ไม่คุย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 กับ
มุ ผู้คอยมุคอยเอิญว่ามุดน้ำพ่อพอกันจ้ะ
พี่ยุทธ คุยกับแม่แม่ไว้เบื้องต้นแล้วว่าถ้าคุณแม่มากันเยอะๆเดี๋ยวรอบหน้ามากทมคันนี้เราจัดน้องนันมาตลอดเลย
ใช่ เออ
อ่าจัด
ถ้าโซนนี้ใช่ไหมบอส
ใช่
เออ
นะครับขอบคุณทั้งนะครับคนไหนที่มาหน้าเวทีไม่ได้เข้ากลุ่มปิดเนาะ
เข้ากูผิด
นะครับขอบคุณปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทตอนนี้ถ่ายทอดสดทางเพจยังเพจเริ่ม on air ยัง โอ้ถ่ายแล้วเนาะตอนนี้ไลฟ์สดทางเพจสาวน้อยแล้วเนาะอ่านั่งดูอยู่บ้านหรือหน้าเวทีกับเมืองไลฟ์สดไปน้ำได้เลยนะครับ
ได้แล้ว เอาอย่างนี้ขณะที่น้องนันกำลังรอรอแกะแผ่นโน้ตอยู่เรามาแกะกันนี่ก่อน
แจกอะไรครับ
สบู่สมุนไพรอิงอ่อนเอออาบน้ำครั้งคราวพี่โมวันนี้หน้างานมีไหม
วันนี้ขอบคุณผู้จัดด้วยครับเฮียอ้ออังกินันนะครับ
โอ้ วันนี้เหรอ
ครับเฮียอ้ออังกินันร่วมกับทีมฝ่ายช่วย
โอ้ขอบคุณ ทีมทีมงานเอ่อทีมงานสวรรค์เอนเตอร์เทนด้วยวันนี้
จ้ะจ้ะ
นะจ้ะอ่ะวันนี้นะครับสบู่สมุนไพรอิงออนทีแรกมึงสิหยุ่มไปอย่างก็ดอกมึงมาเอาไม่กันได้เลยล่ะ
ไปไหว้เขา
เพราะมันบ่คือหมูเหรอ
เออ สบู่สมุนไพรอิงออนหน้างานหมดแล้วนะครับแม่จ๋าพ่อจ๋านะครับถ้า ต้องการอยากอาบน้ำครั้งใดฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสฝากนี่เลยสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออนเป็นสบู่สมุนไพรแท้นะจ๊ะความหอมมีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นอ่ะมา ขออนุญาตนะจ๊ะแม่ขออนุญาตนะจ๊ะขออนุญาตนะจ๊ะขออนุญาตจ้ะระวังหัวนะแม่แม่เด้อ หมด ค่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว แล้วแล้วเครื่องดื่มโสมโอทีตอนนี้ขึ้นขึ้นขึ้นโต๊ะหรือยัง เออปกติหน้างานนะคะอ่าหมดแล้วที่สบู่สมุนไพรยิงอ่อนหมดแล้ว ยังไม่ถึงแม่แม่ฝั่งนี้เลยอ่ะน้องนันมา check sound ก่อนลูก เออเรียกจากนั้นเขามาต่อเลยทีมงานของเฮา ให้น้องนันคุยกับแม่แม่ไม่ทราบว่าคุณแม่แม่เนี่ยติดใจน้องนัน ที่ตรงที่ไม่พูดหรือตรงที่พูดแม่ แบบนี้เหรอ
มันก็มีมองเห็ดมองให้ฮักอยู่หันลา
แล้วเจ้าคือบ่เห็นคือเพื่อนสนาย
ห่วยบ่ที่คือกันบนโลกที่คนเนาะ ถ้า เอฟ ซี ไผ เอฟ ซี มันอยู่ได้ล่ะ
เห็นไหมน้องนันเนี่ยไม่ค่อยพูดเลยนะแต่ว่า เอฟ ซี เยอะมากเลย
ขนาดเอ็ดดี้แล้วก็บ่ค่อยเว้าเพื่อนนี่แหละนั่นน่ะ
นั่น
มันไม่ใช่มันไม่ฮะ
ไอ้ ไอ้
ฮะ
สมมติสมมติสมมติว่าน้องนั่นมันมีแขวคือข่อยเป็นจังได เป็นแต่เบิ่งบ่
คนคนมีคือเธอเหมือนดอก
บอก ตอนนี้หัวหน้าโจว่าโจมีผมคือข่อยคือสิไหม
เห็นไหมเนี่ยลูกสาวพ่อโจมีแต่คนสวยๆเห็นไหมเออลูกสาวก็เออ
เอาบอสเปิดเฉพาะมอนิเตอร์นะ mix เสียงเฉพาะมอนิเตอร์เท่านั้น อะไรเอาจุดพ้นใจจุดพ้นใจ
เออ
วันนี้คุณแม่ใส่เสื้อจุดพ้นใจมานะครับเกลื่อนหน้าเวทีขอเสียง เอฟ ซี จุดพ้นใจหน่อยครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านถ้าเป็นบ้านเรานะพ่อโจ นี่เขาอันนี้บอกว่ามาเป็นแบบพิบบักพิพวนเลย
เนี่ยว่าพี่พวน
เอาก็มันแดงจึงคือไง มาพี่พวนเนี่ยไป search ดูใน Google นะมันจะขึ้น
ว่าเป็นแดงว่าเป็นแดงชมพู
เออมันเป็นสีสีเอิมเหิมสีหมักพี่พวน เอ้าใครเป็นสีเอิมเหิมเมื่อกี้เนี่ยเออสีเอิมเหิมมันสีแดงกับว่าแดงมันสีชมพูกับว่าชมพูสีหมักพี่พวน
ลูกไปถามแล้วเพื่อนว่าบ้านฮักน้องๆของน้องนันน่ะนะครับ เอฟ ซี พี่น้องของน้องนันน่ะเขาบอกว่าไม่ใช่รักแต่น้องนันนะ
จ้ะ รักใครบ้าง
มาสาวน้อยรักพ่อโจด้วย
โอ้
ขอเสียง เอฟ ซี พ่อโจที่รักพ่อโจหน่อย นั่นเห็นไหมล่ะ
บ่แพ้คือกันเลยเว้ย เห็นปะ
บ่ได้ยินอยู่สามคนนี่แหละมัน
เฮ้ยมันห้องเหมือนสุกคนอยู่ แต่ว่า
ฮักอีหลาบ่จ้า
ว่า
พ่อพ่อแม่แม่พี่นั่นล่ะฝากเนื้อฝากตัวในเด้อจ้า
เป็นยังไงว่าว่าทัศิลลูกสาวข่อยเป็นยังไง
ฝากลาโจน้ำเลยเด้อค่ะ
ปากลาเวอร์น้ำเนี่ยสั่น
รุ่นนี้ผมมีฝาก
นี่จะถอนอย่างเดียว
มีแต่ฝัง
ผมว่าว่าเกินอีกชั่วโมงนึงไปเต็มสังกะสีแล้วล่ะแล้วก็เราเราก็ปิดสังกะสีเลย
ใช่
อ่า
คือถ้าเต็มนี่เราก็พอ
เฮียอ้อครับเอาแค่นี้เนาะ
แค่นี้
มามา มามาบัดนี้ข่อยเสียนักร้องในดวงใจข่อยร้องเพลง
โอ
มันจะมีเสียงแล้ว
้ โจรปล้นใจ
โจรปล้นใจโปนจน โจร โอ้ยหนูกลัวโจรหนูกลัวปนจน
น่ารักมาก เอามิกเสียงเลยครับ อันนี้ผิดพลาดเราก็จะหยุดนะครับเป็นการซ้อมกันก่อนนะครับ พรุ่งนี้ครับเจอกันที่สนามทูปเตมีนะครับแถวดอนเมืองเนาะ
บ่แมันไปเตะบอลเด้ไปล่ำเด้
จ้ะสาวน้อยเพชรแพงครับแสดงที่
สนามทูปะเตมี
นะครับ แมนครับ
แล้วก็วันที่สามเจอกันอยู่ที่ตลาดมารวย
ตลาดรวยทรัพย์จ้ะ
เออตลาดรวยทรัพย์ที่บางพีนะจ๊ะ
แมนครับ
เออเคหะสามสี่เออพี่น้องไปหายแรงเชียร์แรงใจวันที่สี่เราจะกลับมาแถวนี้อีกทีหนึ่งเราจะกลับมาที่พระประแดงอาเขตส่งถ่ายกับอีสานบ้านเฮา อ่ะไป
นี่คือการปล้น อย่าขัดขืนนะแก้วตา เอาหัวใจเธอส่งมาเร็วๆอย่าช้าให้รีบส่งมาไวๆอย่าให้ต้องใช้กำลัง เกิดพลาดพลั้งจะเสียใจ หากว่ายังไม่มีใครรู้ตัวเอาไว้มีคนสนใจใยดี หยุดนี่คือการที่ นี่คือกำลังใจ มัวชักช้าอยู่ทำไมเร็วๆจะให้รางวัลปลอบใจจากพี่ ส่งหัวใจมาให้ ไม่อยากเดือดร้อนอย่ารอรี ลองทบทวนดูอีกทีรับรองว่าดีและไม่มีวันเปลี่ยนใจ มาเธอก่อนน้อง มาจับมือจองใจพี่ รับรองว่าดีรับรองว่าพี่ก็รับประกันความปลอดภัย ถึงตัวพี่จะเป็นโจร ก็เป็นแค่โจรปล้นใจ และที่ทำไปไม่ได้ตั้งใจต้องขออภัยจริงๆหยุดนี่คือการปล้น อย่าสับสนนะแก้วตา ลองทบทวนดูเถิดนะรู้ตัวไหมว่ามีคนไม่ปองแอบอิง ส่งไอดีไลน์มาให้ แล้วจะโทรอ้อนจริงๆตัวพี่ยังโสดจริงๆรับรองไม่ทอดทิ้งและไม่มีวันเปลี่ยนใจ มาเถิดมาเถิดนวลน้องมาจับ มาจองใจพี่ รับรองว่าดีรับรองข้อพี่พอรับประกันความปลอดภัย ถึงตัวพี่จะเป็นโจร ก็เป็นแค่โจรปล้นใจ และที่ทำไปไม่ได้ตั้งใจนั้นขออภัยจริงๆ หยุดนี่คือการปล้น อย่าสับสนนะแก้วตา ลองทบทวนดูเถิดนะรู้ตัวไหมว่ามีคนไม้ปองแอบอิง ส่งแอดไลน์มาให้ดู แล้วจะโทรอ้อนจริงๆ ตัวพี่ยังโสดจริงๆรับรองไม่ทอดทิ้งและไม่มีวันเปลี่ยนใจ
เดี๋ยวซ้อมกันพักอีกสักสองรอบนะฮะ นี่คือการซ้อมปกติถ้าเป็นการซ้อมกันเราจะไม่ให้ท่านผู้ชมเห็นด้วยนะแต่ว่าคือท่านมาตั้งแต่หัวเวียน เออท่านมาตั้งแต่หัวเวียนเกินไป
อะไรอะไรนะอะไรนะ
ก็เลยเห็นกันหมดเลย
แล้วแล้วถามพี่ท็อปไหมพี่ท็อปฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
นะโอ้พี่ท็อปรู้หมดแล้ว เออ
<laughs>
เอาอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเล่นจริงเป๊ะอยู่แล้ว
เออ
ทีมเรา
เอาอีกรอบหนึ่ง
ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ด้านนอกนะฮะแล้วก็คนไหนที่นะฮะรับชมออนไลน์ในตอนนี้ครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนาะศิลปินรับเชิญหลายคนเลยวันนี้น้องนันอนันต์นะครับไมค์ทองคำแล้วก็แมนมณีวัน
ครับน้องอุ๋งอิงมาถึงแล้ว
แมนครับ
แล้วพ่อโจก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยวันนี้วันนี้นะครับเรารับเฉพาะในสังกะสีเอาแค่ติมสังกะสีพอ
ใช่ ครับ
เออถ้าเหลือล้นก็หันคือเบาแล้วเนาะนะครับเพราะนั้นรีบมา
เฮียอ้อบอกว่าถ้าจะเอาแค่นี้ก็คือเก็บอีกตอนออกจะเก็บอีกรอบหนึ่งก่อน
เออได้ใช่ใช่
ได้เนาะแม่แม่เนาะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
เออแม่แม่บอกว่าถ้ามาเจอมาเจอน้องนันแล้วยังไงก็ได้ว่างั้น
สมัยผมหนุ่มๆก็หน้าตาเหมือนน้องนันนี่แหละ
โอ้ย อ่าพี่มดตอนนี้ไมค์ที่กำลังพูดเป็นของพี่แมนนะ เด็กกำลังพูดอยู่ เช็ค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 ตัวนี้ของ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 พี่แมนขอขึ้นอีกนิดนึงเช็คเช็คเช็คหนึ่งสองเช็คขอขึ้นอีกนะครับเช็ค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 อ่าโอเค
หยุดนี่คือการปล้น
อะไรลืมเนื้อแล้วพี่ แต่ก็ลองว่าตอบ
จนปล้นใจ
ไม่ว่าใครร้องมาตกใจหมด
พี่ก็ไปแอบไปฟังอยู่เนาะเพลงนี้เพราะนะฮะถ้าไม่เพราะแม่แม่ไม่เยอะขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะ นี่ไม่เพราะได้ไงคนมารักไปแล้ว ให้ตายสิ
นี่คือการปล้น อย่าขัดขืนนะแก้วตา เอาหัวใจเธอส่งมาเร็วๆอย่าช้าให้รีบส่งมาไวๆอย่าให้ต้องใช้กำลัง เกิดพลาดพลั้งจะเสียใจ หากว่ายังไม่มีใครรู้ตัวเอาไว้มีใครสนใจให้ดี หยุดนี่คือการที่ นี่คือการปล้นใจ มัวชักช้าอยู่ทำไมเร็วๆจะให้รางวัลปลอบใจจากพี่ ขอบคุณครับ มาเถิดมาเถิดนวลน้อง มาจับมาจองใจพี่ รับรองว่าดีรับรองก็พี่ขอรับประกันความปลอดภัย ถึงตัวพี่จะเป็นโจร ก็เป็นแค่การปล้นใจ และที่ทำไปไม่ได้ตั้งใจต้องขออภัยจริงๆหยุดนี่คือการปล้น อย่าสับสนนะแก้วตา ลองทบทวนดูเถิดนะรู้ตัวไหมว่ามีคนหมายปองแอบอิง ส่งไอดีไลน์มาให้บอก แล้วจะโทรจริงๆตัวพี่ยังโสดจริงๆรับรองไม่ทอดทิ้งและไม่มีวันเปลี่ยนใจ มาเธอตัวน้องมาจับมาจองใจพี่ รับรองว่าดีรับรองก็พี่ก็รับประกันความปลอดภัย ถึงตัวพี่จะเป็นโจร ก็เป็นแค่โจรปล้นใจ และที่ทำไปไม่ได้ตั้งใจต้องขออภัยจริงๆ หยุดนี่คือการปล้น อย่าสับสนนะแก้วตา ลองทบทวนดูเถิดนะรู้ตัวไหมว่ามีคนไม่ปองแอบอิง ส่งไอดีไลน์มาให้หน่อย แล้วจะโทรอ้อนจริงๆตัวพี่ยังโสดจริงๆรับรองไม่ทอดทิ้งและไม่มีวันเปลี่ยนใจ
โอเค เดี๋ยวน้องนันร้องเล่นๆก็ได้อีกขอดนตรีอีกรอบนึง
ครับผม
ไม่ต้องเต็มร้อยสบายๆเลย
ผมก็ยังไม่ได้ครับพี่
ขออีกรอบนึงเพื่อความเป๊ะของดนตรี ยังไงน้องนันตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในหัวใจแม่ๆไปหมดแล้วแหละ ไม่ต้องไปปล้นยาก เพราะว่าหัวใจน้องนันเราอยู่กับแม่ๆไปหมดแล้ว ปล้นใจไม่พอปล้นทั้งตับทั้งไตแม่ๆไปเลยเลย ได้ยินข่าวว่ามารอตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่บ่ายเลยไม่บ้างครับคุณแม่ครับ
เอาขณะที่พักบอสโจ อุ๋งอิงแล้วก็น้องนันนะครับมา ผู้ให้การสนับสนุนครับวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกท่านสามารถดาวน์โหลดนะครับบนมือถือหรือดูผ่านเว็บได้ทุกที่นะครับ
จ้ะ
วี ไอ ยู อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้แต่ก่อนบอสโจ แต่ก่อนคือหนังเกาหลีก็จะดูทีไรก็จะพูดเป็นแต่ภาษาเกาหลีแต่วิวนะครับตอนนี้ทำแอปออกมาเป็นทั้งภาษาไทยภาษากลางภาษาอีสานภาษาเหนือภาษาใต้ตัวนี้เป็นบัตรพรีเมียมนะครับหกเดือนเอาบอสโจ มาน้องนันด้วยน้องอุ๋งอิงมาลูกมา จะให้แจกนะครับให้แจก ตอนนี้เป็นบัตรพิเศษนะครับเป็นรหัสเข้าชมแอปวิว นะจ๊ะ บัตรเข้าชมแอปวิวมีทั้งหมดอยู่สิบใบบอสโจ อ่ะมากับน้องนันมาแจกกันคนละ คนละสามใบก็แล้วกัน
อ่ะแจกวะ
กติกาง่ายๆนะครับเอาใครจะมารับกับบอสโจก็มาใครจะมารับกับน้องนันก็มานะครับกติกาง่ายๆเพียงแต่ท่านเปิด แอปวิวมาในโทรศัพท์นะครับอันนี้เป็นบัตรพรีเมียมสามารถชมฟรีได้ไม่มีโฆษณานะคะไม่มีโฆษณาหกเดือนเลยอ่าอามาบอสโจกับน้องนันมา ใครที่มีนี่มาแล้วนะครับของพี่ชายมาแล้วนี่ใครที่เปิดแอปวิวมา
อ๋อแอปวิว
เออเปิดมาเลยนะจ๊ะ
โหลดจากโทรศัพท์นะครับ
ทั้งหมดมีอยู่สิบใบสิบท่านเท่านั้นที่ได้ไป
แจกเลยใช่ไหมพี่ยุทธแจกเลยใช่ไหม
แจกเลยครับเอาคนละหนึ่งใบ
อ่ะ
เออใครที่เปิดแอปวิวมานะครับ
วิวแอปวิวต้องมีแอปวิว
เป็นชมฟรีนะครับในแอปวิวแอปหนังซีรีส์เกาหลีนะจ๊ะใครที่ชอบเกาหลีแต่ก่อนจะเป็นภาษาเกาหลีอย่างเดียว
นะครับดูฟรี อันนี้แจกแอปวิว
เออแต่ตอนนี้ สามารถเลือกภาษาได้ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอีสานเออเบื้องหนังเกาหลีหนาเกาหลีครับแต่ว่าบอกเล่าได้จังสิแม่
อ่า
เออพี่น้องก็สามารถเลือกชมภาษาได้เปิดแอปวิวมานะจ๊ะแล้วรับไปสิบท่านเท่านั้นนะจ๊ะ
ได้รหัสฟรีนะจ๊ะอ่าแอปวิวนี่
เออนี่รหัสฟรีอันนี้พรีเมียมหกเดือนไม่มีโฆษณาจ้ะ
จ้ะ
เออเออมาแล้วแจก
เดี๋ยวแจก แจกแอปวิวเสร็จก็จะแจกซองผ้าป่าต่อนะจ๊ะเรียงคิวมา
<laughs> มา ของพ่อโจเหลืออีกหนึ่งใบอยู่กับผมบนหนึ่งหนึ่งใบนะจ๊ะ
โหลดมาเลยจ้ะคนไหนมีโปรแกรม
มาโหลดมาจ้ะของน้องนันคุณแม่แม่น้องนันได้ยัง อ่า
โอวีไอยู
เปิดมาจ้าคุณแม่ทำไม แอปวิวแอปวิวจ้าแอปวิว
ไว้ ไปดูหนัง
เออ
ไปดูหนังนะฮะ
ไปดูหนังดูละครยาวๆ
ต้องมีแอปนะครับค่อยมีแอปค่อยได้
ต้องเปิดแอปนะจ๊ะแม่จ๋า
อ่าจ้ะดูฟรีเลยนะจ๊ะ
เออ ฟรีพรีเมียมนะครับไม่มีโฆษณานะครับหกเดือน
จ้ะ
หมดแล้ว หมดแล้วอ่ะหมดไม่เป็นไรด้านหลังเราพี่เอมมี่เสร็จหรือยัง เออ พี่โมถ่ายรูปเสร็จทันไหมลูกเออทันอยู่เนาะเออต้องส่งงานบริษัทก่อน นะครับกับเอ่อวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีเออมีภาคไทย
ของฟรีเนาะบ่มักจะซ่องผาพากับผ้าพาวะ
จ้ะ
เพิ่นว่า
<laughs> และยังเหลืออีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราจะทำการแจกกันต่อแต่ตอนนี้อ่ะรอให้น้องนันเอาเช็ค
จ้ะ
check sound ต่อ
เอ้ยอีกรอบนึง
จ้ะเอาทีมงานนักแสดงเราเตรียมตัวเด้อพาพี่น้องมวลมวล
นะฮะ วันนี้เวลาไม่เยอะนะบอกไว้ก่อนเลยเรื่องหกทุ่มตรง
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องเร่งให้พี่น้องมีความสุขเยอะๆ
จ้ะ เดี๋ยวดังนั้นลองเบาๆเฮ็ดปากงาบๆออกก็ได้
โอ
ให้นักดนตรีให้นักดนตรีซ้อมดนตรีเฉย
้ย เอา ลองถามแม่ๆที่ได้เข้าใจไหมครับว่าปากงาบๆน่ะ
เออเฮ็ดปากงาบๆเฉยๆก็ได้
เออเข้าใจเออ
อยาก มาคืนนะแก้วตา เอาหัวใจเธอส่งมาเร็วๆอย่าช้าให้รีบส่งมาไวๆอย่าให้ต้องใช้กำลัง เกิดพลาดพลั้งจะเสียใจ หากว่ายังไม่มีใครรู้ตัวเอาไว้มีคนสนใจใยดี หยุดนี่คือการจี้ นี่คือการปล้นใจ มัวชักช้าอยู่ทำไมเร็วๆจะให้รางวัลปลอบใจจากพี่ ส่งหัวใจมาให้ ไม่อยากเดือดร้อนอย่ารอรี ลองทบทวนดูอีกทีรับรองว่าดีและไม่มีวันเปลี่ยนใจ มาเถิดมาเถิดนวลน้องมาจับมาจองใจพี่ รับรองว่าดีรับรองก็ดีก็รับประกันความปลอดภัย ถึงตัวพี่จะเป็นโจร ก็เป็นแค่โจรปล้นใจ แต่พี่ทำไปไม่ได้ตั้งใจต้องขออภัยจริง หยุดนี่คือการปล้น อย่าสับสนนะแก้วตา ลองทบทวนดูเถิดนะรู้ตัวไหมว่ามีคนไม่ปองแอบดู ส่งไอดีไลน์มาให้ แล้วจะพออ้อนจริงๆ ตัวพี่ยังโสดสิงสิงรับรองไม่ทอดทิ้งและไม่มีวันเปลี่ยนใจ มาเถิดมาเถิดนวลน้องมาจับมาจองใจพี่ รับรองว่าดีรับรอง ถึงตัวพี่จะเป็นโจร ก็เป็นแค่โจรปล้นใจ และที่ทำไปไม่ได้ตั้งใจต้องขออภัยจริง หยุดนี่คือการปล้น อย่าสับสนนะแก้วตา ลองทบทวนดูเถิดนะรู้ตัวไหมว่ามีคนไม่ปองแอบดู ส่งหัวใจมาให้ก่อน แล้วจะพอจริงๆตัวพี่ยังโสดสิงสิงรับรองไม่ทอดทิ้งและไม่มีวันเปลี่ยนใจ
อ่ะพยุทธ์ว่าไงใครต่อ